สวัสดีครับผมนายแพทย์พงศักดิ์พดาศรีนะครับหรือว่าหมอตั้มนะครับเป็นแพทย์ประจำโรมาคลินิกนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดความรู้สั้นๆนะครับสำหรับใครบางคนที่เลือกที่จะเสริมจมูกไม่รู้ว่าจะเสริมแบบไหนดีระหว่าง mini open หรือ open เทคนิคนะครับมีข้อแตกต่างกันยังไงและเหมาะสมกับจมูกเรายังไงบ้างนะครับก่อนอื่นผมจะพูดถึง mini open หรือว่า semi open ก่อนนะครับก็คือเป็นการใช้ซิลิโคนสำเร็จรูปซึ่งที่เราเนี่ยจะใช้ซิลิโคนนะครับ Mantis K นะครับเป็นของอเมริกานะครับทั้งแท่งเลยนะครับวางตรงสันจมูกแล้วก็มาปลายจมูกแล้วก็มาขาจมูกนะครับแล้วก็จะมีเทคนิคที่เรียกว่า interdome นะครับแล้วก็กระดูกหลังหูเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็หมอเนี่ยก็จะออกแบบให้เข้ากับเนื้อแล้วก็ฐานจมูกของลูกค้าแต่ละคนนะครับเป็นหลักนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือการแก้ไขโครงสร้างจมูกหรือที่เรียกว่า Open Technique นะครับในคนอีสานนะครับหรือว่าในคนไทยนะครับมันจะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่มันจะไม่ค่อยใหญ่สั้นๆนะครับทำให้จมูกเราดูแบนๆดูไม่พุ่งดูปีกจมูกใหญ่นะครับไม่เหมือนฝรั่งการทำเทคนิคนี้มันจะทำให้จมูกเราเนี่ยเลียนแบบโครงสร้างจมูกฝรั่งที่สำคัญคือปลายจมูกเรามันจะไม่มีซิลิโคนนะครับโอกาสทะลุแทบไม่มีนะครับอันนี้เป็นในระยะยาวสำหรับคนที่ต้องการความปลอดภัยนะครับส่วนจะเหมาะกับจมูกเราไหมหรือเราชอบยังไงไหมอันนี้คือมาปรึกษากับหมอที่คลินิกได้นะครับโปรโมชั่นของ mini open นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วน open เทคนิคตอนนี้เราจะเป็นโปรฟรีแก้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถ้าเกิดว่าบวกกระดูกอ่อนเทียมหรือว่า พี ซี แอล ด้วยนะครับก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือเบ็ดเสร็จไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้นะครับ